อภินิหาร ลูกแก้วพญานาค ดราก้อนบอลแซบ ดราก้อนบอลแซด เรื่องเล่าหรือตำนานเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน บักกู้เป็นเด็กน้อยวัยรุ่นที่มีบ้านอยู่กลางป่าห่างจากหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดราวสิบกว่ากิโลเมตร บักกู้ ไม่ค่อยชอบไปมาหาสู่กับหมู่บ้านข้างเคียงเท่าไหร่นัก มันจึงใช้ชีวิตอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรยิงนกตกปลาตามประสาเด็กน้อยหย่อยเพิ่งขึ้น แต่ก่อนหน้านี้ บักกู้ มันไม่ได้อยู่บ้านนี้คนเดียว แต่มันนั้น อยู่กับคุณตาแก่ๆคนหนึ่งที่คอยเลี้ยงดูมัน มาตั้งแต่เป็นเด็กน้อย แต่ไม่รู้เพราะอะไร ตาของบักกู้ก็ได้หายสาบสูญไป เหลือไว้เพียงแต่มันเพียงผู้เดียวที่ต้องใช้ชีวิตในป่าอันโหดร้ายแห่งนี้ ในวันนี้ก็เช่นเดิม บักกู้ได้ออกไปหาจับปลาในลำธารเพื่อมาทำซาชิมิกินกับวาซาบิสักหน่อย แต่ในวันนี้บักกู้มันจับปลาได้ตัวใหญ่เอามากๆ จึงทำให้มันแบกปลาแล้วเดินกลับบ้าน แต่ในขณะนั้นเอง อีบุญมาสาวน้อยคนหนึ่งผู้ที่ฝึกวิชาอาคมมาอย่างเชี่ยวชาญชำนาญ ตอนนี้อีบุญมา กำลังตามหาลูกแก้วพญานาค ซึ่งเป็นของศักดิ์สิทธิ์อภินิหารในตำนาน และถ้ารวบรวมลูกแก้วพญานาคครบเจ็ดลูก พญานาคราชก็จะปรากฏตัวออกมา แล้วจะขอพรอะไรจากพญานาคราชก็ได้สามข้อ และในตอนนี้อีบุญมา มันก็มีลูกแก้วพญานาคอยู่แล้วหนึ่งลูก มันจึงได้ใช้ลูกแก้วพญานาคลูกแรกนั้น ตามหาลูกแก้วลูกอื่นๆ จนพลังแสงของลูกแก้วนำทางให้อีบุญมา มาถึงที่ป่าแห่งนี้ และอีบุญมา ก็ได้พบเข้ากับบักกู้ ที่มันกำลังแบกป่าเดินอยู่ อีบุญมาเห็นดังนั้นจึงคิดว่าลูกแก้วพญานาคจะต้องอยู่กับบักกู้ ชายที่กำลังแบกป่าและเดินมาอยู่ในขณะนี้ อีบุญมา จึงได้ใช้ตะปูอาคม โจมตีใส่บักกู้ในทันที โดยที่บักกู้นั้น ยังไม่ทันจะได้ตั้งตัว ทำให้บักกู้โดนตะปูอาคมเข้าไปเต็มกลางหน้าผาก เออ แต่ก็น่าแปลก ตะปูเหล่านั้นมันไม่ได้ระคายผิวหนังของบักกู้เลยแม้แต่น้อย แม้ว่ามันจะร้องเหมือนว่าเจ็บอยู่บ้าง ไผวะ ไผเฮ็ดหยังกู บักกู้ตะโกนออกไปด้วยความโมโหสุดขีด อีบุญมาถึงกับตกตะลึงที่ตะปูอาคมของมันใช้ไม่ได้ผลกับบักกู้แม้แต่น้อย บักกู้จึงได้เหลือบมาเห็นอีบุญมา และด้วยความโมโห บักกู้จึงได้เดินดุมๆเข้ามาหาอีบุญมา ใจของมันนั้นก็หมายที่จะเอากำปั้นกระทุ้งถังกระแทกใส่อีบุญมาอย่างเต็มที่และเต็มแรง ปาติโท มึงสิฆ่ากูตี เอาจักบาทละบ่ล่ะฮึ ในขณะที่บักกู้กำลังจะง้างหมัดเพื่อจะต่อยอีบุญมา อีบุญมาก็รีบพูดขึ้นมาก่อนเลยว่า
บักหลา โตสิตีเฮาบ่ได้เด้ เฮาเป็นแม่หญิงเด้
พ่อบักกู้ได้ยินคำว่าผู้หญิง มันก็หยุดชะงักไป เพราะตาของมันได้เคยสอนไว้ในตอนก่อนที่จะหายไปว่า หากบักกู้ได้เจอกับผู้หญิง มันจะต้องทำตัวดีๆ และไม่ทำร้ายผู้หญิง บักกู้จึงได้รามือทำให้อีบุญมาโล่งอกไปที ที่ในตอนนี้ไม่โดนต่อยแล้ว อีบุญมาจึงได้ควักลูกแก้วพญานาคออกมา แล้วถามบักกู้ไปว่า เคยเห็นอะไรแบบนี้ไหม แน่นอนว่าบักกู้มันถึงกับตาลุกวาว เพราะที่บ้านของมันก็มีลูกแก้วแบบนี้อยู่ลูกหนึ่งที่ตาของมันได้ทิ้งเอาไว้ให้เป็นของดูต่างหน้าก่อนจะหายสาบสูญไป บักกู้จึงได้นำทางพาอีบุญมาไปดูลูกแก้วพญานาคที่บ้านของมันแบบสองต่อสอง หลังจากไปถึงที่บ้าน บักกู้ก็ได้เอาลูกแก้วพญานาคให้กับอีบุญมาดู เมื่อลูกแก้วทั้งสองได้เข้ามาอยู่ใกล้กัน มันก็เปล่งแสงออกมาในทันที อีบุญมาเลยได้ชวนให้บักกู้ไปออกตามหาลูกแก้วพญานาคด้วยกัน เพราะบักกู้ก็จะสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ และบักกู้เองก็อยากที่จะขอให้ตาของมันนั้นกลับมาหรือฟื้นขึ้นมาจากความตาย มันเลยตกลงออกติดตามอีบุญมา หุ่นส่วนใหม่เพื่อออกตามหาลูกแก้วพญานาคที่ยังเหลืออีกห้าลูก อีบุญมาและบักกู้ได้เดินทางตามแสงที่นำทางของลูกแก้ว ไปจนถึงกระท่อมเล็กๆแห่งหนึ่งที่อยู่กลางป่า แน่นอนว่าลูกแก้วพญานาคต้องอยู่ในกระท่อมนี้เป็นแน่ และไม่นานมากนัก ประตูกระท่อมก็เปิดออกมา พร้อมกับร่างของชายชราที่มีหัวล้านและมีหนวดเครา ตาเฒ่าผู้นี้นุ่งขาวห่มขาวและถือไม้เท้า ดูๆแล้วตาเฒ่าผู้นี้ก็น่าจะเป็นผู้ทรงศีลเป็นแน่ ตาเฒ่าจึงได้เอ่ยปากขึ้นมาก่อน เพื่อทักทายหนุ่มสาวทั้งสองคน
ซุมสูสองผัวเมียพากันมาหากู มีเรื่องอิหยังสิเว้ากับกู
อีบุญมาถึงกับปรี๊ดแตกเพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นเมียของบักกู้ หนุ่มน้อยที่ขนย้อยเพิ่งขึ้นและเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน อีบุญมาถึงกับพูดออกมาเลยทีเดียวว่า
ห้วยพ่อใหญ่เจ้าคือมาหาเว้าทั่วทีปทั่วแดนแท้ข่อยเป็นผู้สาวเด้ข่อยใหญ่ป่านนี้แล้ว สิไปหาเอาเด็กน้อย คือบักนี่ได้จังใด เจ้าเว้าบ่สมเป็นผู้เฒ่าเลยเด้อ
ได้ยินดังนั้น ผู้เฒ่าก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆ ก่อนจะตอบกลับมาว่า
เอ้า กูก็เห็นสูมานำกันเนาะ สิให้กูนี่คิดจั่งใดล่ะ ห่าขวบมึงเอ้ย
ผู้เฒ่าพูดยังไม่ทันจะขาดคำ อีบุญมาก็เหลือบมองไปเห็นสร้อยที่ผู้เฒ่าห้อยอยู่ที่คอ นั่นน่ะมันคือลูกแก้วพญานาคชัดๆเลยนี่นา โห นี่มันโชคเข้าข้างชัดๆ ไม่ต้องไปตามหาลูกแก้วพญานาคลูกที่สามให้เมื่อยตุ้ม ก็เจอง่ายๆเลย เมื่อเห็นดังนั้น อีบุญมาจึงได้บอกวัตถุประสงค์การตามหาและรวบรวมลูกแก้วพญานาคให้กับผู้เฒ่าฟัง
อันนี้อันนี้พ่อใหญ่ข่อยข่อยกับบักลาเนี่ย อยากได้หน่วยแก้วที่เจ้าห้อยอยู่คอนั่นล่ะ
ผู้เฒ่าได้ยินก็ตกใจ เพราะเขานั้นก็เพิ่งจะรู้ว่าการรวบรวมลูกแก้วพญานาคให้ครบเจ็ดลูก มันจะสามารถขอพรได้สามข้อ ผู้เฒ่าจึงได้เล่าเรื่องที่เขานั้นได้เคยประมือกับจอมผีดิบปึกโคโลที่พยายามจะมาแย่งชิงลูกแก้วพญานาคไปจากเขา เพราะจอมผีดิบปึกโคโลมันสามารถรวบรวมลูกแก้วพญานาคไปถึงสามลูกด้วยกันแล้ว และในช่วงเวลานี้ ลูกแก้วพญานาคก็ออกมาปรากฏพร้อมกันถึงหกลูก ผู้เฒ่าจึงได้เตือนอีบุญมากับบักกู้ให้ระวังตัวเอาไว้ เพราะลูกแก้วอยู่กับใครจอมผีดิบปึกโคโลต้องจ้องเล่นงานผู้นั้นแน่ๆ แต่ถ้าพวกอีบุญมาอยากได้ลูกแก้วพญานาคจากเขาไป ผู้เฒ่าก็พร้อมที่จะมอบให้ แต่ก็มีข้อแลกเปลี่ยนอยู่ข้อหนึ่งก็คือ
เออ คันซุมสูอยากสิได้นี่ กูก็ให้สูได้เด้อ แต่ว่า เออ <laughs> กูนี่อยากสิขออิหยังจักหน่อย คันสูสองคนบ่แม่นผัวแม่นเมียกัน เออ คันซั้น เออ เออ อี อีนางเอ้ย มึงเถิกผ้าซิ่นให้กูได้เบิ่งของดีเป็นบุญตาเฒ่าๆของกูแหน่ เถิกเถิกให้เบิ่งแหน่เถาะไป
โห นั่นไง คำขอของผู้เฒ่าผู้นี้ อะไรมันจะหื่นกามขนาดนั้น เรียกได้เลยว่า หื่นชนิดลืมแก่กันเลยทีเดียว แม้อีบุญมาจะดูหัวเสียอยู่บ้าง ที่โดนผู้เฒ่าขอให้ถลกผ้าซิ่น แต่มันก็ยอมถลกผ้าซิ่น ให้กับผู้เฒ่าได้ดูทันทีอย่างไม่เคอะเขิน ซึ่งภาพอันอล่างฉ่างนี้ ก็ได้กระแทกเข้าเบ้าตาของทุกคนที่ได้อยู่ในบริเวณนั้น รวมถึงบักโจรขี้อิจฉา และแมวสีฟ้าของมันที่ได้มาแอบฟังเรื่องราวทั้งหมดอยู่ในพุ่มไม้ เพราะตัวของมันเองก็มีลูกแก้วพญานาคลูกสุดท้ายอยู่ที่มันด้วย แต่หลังจากที่จอมโจรขี้อิจฉากำลังซับเลือดกำเดาที่ไหลพุ่งออกมานั้น มันก็โดนอะไรหรือใครซัดกระเด็นเต็มแรงออกมาจากพุ่มไม้ โอ้ ใช่แล้วผู้ที่เล่นงานจอมโจรขี้อิจฉานี้ไม่ใช่ใครอื่นเลย มันคือจอมผีดิบปึกโคโลที่ได้มาแอบฟังเรื่องราวทั้งหมดอยู่นานแล้ว หลังจากได้ลูกแก้วพญานาคของบักจอมโจรขี้อิจฉา จอมผีดิบปึกโคโลก็ได้เก็บสะสมลูกแก้วพญานาคไปแล้วถึงสี่ลูก และในตอนนี้มันหมายมั่นที่จะสังหารทุกชีวิตเพื่อแย่งชิงลูกแก้วพญานาคที่เหลืออีกสามลูกสุดท้าย และในตอนนี้สถานการณ์ก็ถือว่าค่อนข้างคับขันเป็นอย่างมาก เพราะเนื่องจากผู้เฒ่าและจอมโจรขี้อิจฉา เลือดกำเดาไหลเยอะไปหน่อย จึงทำให้พลังตบะของทั้งคู่ลดลงเป็นจำนวนมาก ทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะต่อกรกับจอมผีดิบปึกโคโลได้เลย ความหวังสุดท้ายที่จะปกป้องลูกแก้วพญานาคจึงตกไปอยู่ที่อีบุญมาและบักกู้เท่านั้น จอมผีดิบปึกโคโล พุ่งเข้ามา หมายจะสังหารทุกชีวิตเพื่อแย่งชิงลูกแก้วพญานาคไปและขอพรทั้งสามข้อเพียงแต่คนเดียว อีบุญมาเห็นดังนั้น จึงได้ใช้ตะปูอาคมสาดเข้าใส่มันในทันที แต่ตะปูอาคมนี้ มันก็ไม่สามารถระคายผิวหนังของจอมผีดิบปึกโคโลได้เลย เห็นท่าไม่ดีแบบนี้ บักกูจึงได้งัดสุดยอดวิชาที่ตาของมันได้สอนเอาไว้มาใช้งาน ซึ่งวิชานั้นก็คือเพลงหมัดเจ้าธรณีสามเท่า การต่อสู้ของบักกู้เป็นไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านและสูสีกันเป็นอย่างมากกับจอมผีดิบปึกโคโล ราวกับว่าเพลงหมัดเจ้าธรณีสามเท่าของบักกู้นี้ได้มีไว้ใช้ต่อกรกับเหล่าภูตผีปีศาจทั้งปวง แต่แม้เพลงหมัดเจ้าธรณีสามเท่าของบักกู้จะสามารถต่อกรกับจอมผีดิบปึกโคโลได้ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะใช้ท่านี้ได้นาน เพราะพลังเพลงหมัดของบักกู้ เริ่มอ่อนแอลง พลังนี้มันจำเป็นต้องใช้ตบะอันแรงกล้า ซึ่งบักกู้ที่เป็นเด็กน้อยวัยแตกหนุ่ม ก็ได้ใช้ไปจนเกือบจะหมดแล้ว ทำให้มัน เสียท่า ถูกจอมผีดิบปึกโคโลเล่นงานจนสะบักสะบอม ในตอนนี้แม้แต่บักกู้ความหวังสุดท้าย ผู้ที่มีพลังอันร้ายกาจก็ยังไม่สามารถจะมีแรงที่จะต่อสู้กับจอมผีดิบปึกโคโลได้เลย จอมผีดิบปึกโคโล จึงได้พูดขึ้นมาอย่างสะใจว่า
<laughs> สูสิเก่งปานใด สูก็สู้กูบ่ได้ แล้วบัดยามกูได้ขอพรจากพญานาคราชครบสามข้อกะสิบ่มีผู้ใดกำจัดกูได้อีกต่อไป แต่ยามนี้อันดับแรกคันสั้นกูก็ขอสแต็กเลือดของอีนางน้อยผู้นี้เพื่อเพิ่มกำลังวังซาให้กับกูก่อนที่กูสิขอพรกะแล้วกัน <laughs>
พูดจบ จอมผีดิบปึกโคโล ก็พุ่งเข้ามา หมายจะดูดเลือดของอีบุญมาอย่างรวดเร็ว แต่ในทันใดนั้นเองก็ได้ก่อเกิดพลังบางอย่าง ขึ้นที่ร่างของบักกูจนบังเกิดเป็นแสงสีทองรอบตัว ผู้เฒ่าได้เห็นดังนั้นก็ร้องออกมาในทันที
ปาติโซ บักหลานี่มันมีเทพท้องสถิตตัวนั่นแหม บักหำน้อยโตนี่มันมีองค์กับโตตัวนี่
ใช่แล้ว บักกูแท้ที่จริงแล้ว มันเป็นคนมีองค์ เทพทองสถิตร่าง หรือภาษาชาวบ้านในหนังการ์ตูน เรียกกันว่าซุปเปอร์ไซย่านั่นเอง บักกูพุ่งเข้าไปขวางอีบุญมาเอาไว้ แล้วได้ใช้กำปั้นอัดเข้าใส่ท้องของจอมผีดิบปึกโคโล อย่างเต็มแรงจนท้องของมันทะลุ เป็นรูโหว่ขนาดใหญ่ บาดแผลใหญ่ขนาดนั้นทำให้จอมผีดิบปึกโคโลถึงกับขาดใจตายในทันที โดยที่ไม่ทันได้ร้องสักแอะ ทำให้บักกูและอีบุญมา สามารถรวบรวมลูกแก้วพญานาคทั้งเจ็ดลูกเอาไว้ได้ และเมื่อลูกแก้วทั้งเจ็ดได้รวมกัน ฉับพลันก็ได้ปรากฏร่างของพญานาคราชออกมา
พวกสู ขอพรจากกู ได้สามข้อ
แน่นอนว่าอีบุญมาเป็นคนขอพรเป็นคนแรก และมันก็ได้ขอพรให้ได้มีผัวสักที
อัน คันซั้น ข้อย ข้อยขอผัวเด้อ ข้อยอยากได้อยากโดนมาโดนแล้ว
บักโจรขี้อิจฉาได้ยินดังนั้น มันจึงได้รีบพูดสอดเพื่อตัดหน้าผู้อื่น และขอพรข้อที่สอง ปาด อีนี่ มันขอผัวติ เออ คันสั้น กูก็ต้องขอ เออ ผมขอเมียผู้หนึ่งครับ และแล้วก็มาถึงคิวของบักกู้ มันจึงได้ขอให้คุณตาของมันกลับคืนมา เฮา เฮาขอตาเฮาคืนมาได้บ่ และหลังจากที่ขอพรครบทั้งสามข้อแล้ว พญานาคราชก็ได้พูดขึ้นมาว่า
พรถึงสามข้อของเจ้าได้เป็นดังที่เจ้าคิดแล้ว ข้อแรก ผัวของเจ้า มันก็ยืนอยู่ข้างๆเจ้าหันเด ข้อสองก็คือกัน เมียของเจ้าก็ยืนอยู่ข้างๆนั่นละ
โอ้ พญานาคราชมักง่ายซะแล้ว เล่นจับคู่อีบุญมากับบักจอมโจรขี้อิจฉาแบบนี้นี่เอง โอ้ เรื่องแบบนี้มันจะต้องขอพรให้เสียเวลากันทำไม เท่ากับว่าในตอนนี้ เสียพรไปสองข้อแบบฟรีๆ เปล่าๆปี้ๆ ไม่มีประโยชน์หาอะไรเลย และในส่วนของพรข้อที่สามนั้น พญานาคราชก็ได้บอกว่า
ในส่วนของข้อที่สาม บักหล้า เจ้า ก็จงเหลียวไปเบิ่งทางหลังติล่ะ ตาของเจ้า ก็อยู่นั่นล่ะพรของเจ้าก็ครบสามข้อแล้ว คันซั้น เฮา หรือว่ากูนี่ ขอไปก่อนเด้อ
พูดจบ พญานาคราชก็ได้เหาะขึ้นฟ้าหายไปพร้อมกับลูกแก้วพญานาคทั้งเจ็ด บักกู้รีบหันกลับไปมองที่ด้านหลังในทันที ด้วยความตื้นตันใจและคนที่ยืนอยู่ที่ด้านหลังของมันนั้น ก็ไม่ใช่ใครอื่นเลย ผู้เฒ่าหัวล้านนั่นเอง โอ้ นี่หมายความว่า พญานาคราช ได้บอกให้บักกู้รับผู้เฒ่าหัวล้านนี้เป็นตาแทนนั่นเองโอ้โห สรุปแล้ว พรจากลูกแก้วพญานาคทั้งสามข้อ ก็ไม่ได้หาอะไรเลย เห็นดังนั้น ผู้เฒ่าหัวล้าน จึงได้บอกให้ทั้งสามคน บักกู้อีบุญมาและบักจอมโจรขี้อิจฉา ได้มาฝึกวิชาและเป็นลูกศิษย์ของเขาจากนั้นทั้งสี่คน ก็ได้อยู่ฝึกวิชาในป่า และมีความสุขตั้งแต่บัดนั้น เป็นต้นมา ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ